สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เสี่ยวเหยานะคะ วันนี้พี่เสี่ยวเหยาก็มีข่าวคราวในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่สามของพี่เสี่ยวเหยานะคะ ซึ่งได้เริ่มฉีดวัคซีนนะคะ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากอาการข้างต้นใช่ไหมคะ หลังฉีดวัคซีนประมาณ สามทุ่มนะคะ ที่เรามีอาการหนาวสั่นมากๆเลยนะคะ แค่หนาวสั่นเสี่ยวเหยาก็เลยคิดว่าไม่ได้เป็นไข้ ก็เลยไม่กินยาพาราเป็นการแก้กันไปก่อนนะคะ เพราะเราคิดว่าแค่หนาวสั่นเฉยๆนะคะ แต่ว่าพอมาวันศุกร์ใช่ไหมคะ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เสี่ยวเหยาก็มีอาการเหมือนกินอาหารไม่ค่อยอร่อยนะคะ กินอะไรก็ขมปากไปหมดเลย ก็คือจากเคยเป็นคนกินข้าวมากๆ ได้มากๆเยอะๆเลยอะค่ะ แต่ว่าพอกินยำกินส้มตำไปแล้ว กินปลาทอดไปแล้วอะค่ะ มัน ไม่อร่อยอะค่ะ มันรู้สึกขมๆปากนะคะ กินได้แต่ของเปรี้ยวอย่างเช่นมะขามนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เลยจะน่าจะเป็นกินอะไรแล้วมันไม่อร่อยนะคะ คือ จืดปากอะค่ะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นอาการของการเข้าสู่เป็นไข้นะคะ แต่ว่าผลข้างเคียงก็นี่แหละค่ะนิดหน่อย แต่ว่าถือว่าของเสี่ยวเหยาไม่มากนะคะ จากนั้นพอหลังจากกลับบ้านนะคะ ประมาณหกโมงเสี่ยวเหยาถึงบ้านนะคะ ก็เลย กินข้าวนิดหน่อยค่ะ รองท้องก่อน แล้วก็เลยกินยาพารา แล้วก็ทำไปนอนนะคะ คือใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนชุดจากที่ทำงานไปก่อนนะคะ ไม่ได้อาบน้ำนะคะ เพราะว่ากลัวจะเป็นไข้เหมือนกันนะคะ คิดว่าตอนที่เราอาบน้ำไปแล้วมันจะหนาวไงคะ แต่ว่าเราก็เลยไม่ไม่ได้อาบน้ำ เราก็แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดที่เรามาทำงานนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วใส่เสื้อกันหนาวไปเลย แล้วจากนั้นห่มผ้าสองชั้นนะคะ แล้วทำความอบอุ่นกินยาพารา แล้วให้ ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ เหงื่อออกตามตัวหมดเลยนะคะ เรานอนได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็คือเสื้อผ้า น้ำอะค่ะ เหงื่อท่วมตัวไปเลยอะค่ะ เปียกเสื้อผ้าไปหมดเลยนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมงจริงๆที่เสี่ยวเหยากินยาพารา แล้วก็เลยเหมือนอาการเริ่มออกฤทธิ์นะคะ การทำให้เหงื่อ ร่างกายของเราขับเหงื่อออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็ ท่วมเต็มเสื้อผ้าเลย ทำให้เสี่ยวเหยารู้สึกอาการดีขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าตอนนอนห่มผ้าน่ะ จะรู้สึกว่าเราตัวร้อนจริงๆ อันนั้นรู้สึกเลยว่าเป็นไข้ คือเป็นไข้เสี่ยวเหยาจะรู้แค่ว่าตัวร้อนนะคะ แต่ว่าถ้าหนาวมากๆคิดว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า ตัวร้อนวันที่สองในวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะคะ หกโมงประมาณหนึ่งทุ่มเสี่ยวเหยาอาการดีขึ้น คือแบบสงสัยเหมือนกันว่าเร็วมากๆเลยค่ะว่าการทำให้ร่างกายของเรามีเหงื่อออกนะทำให้เราช่วย อาการไข้ของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นจากของเสี่ยวเหยานะ หลายท่านอาจจะมีวิธีอื่น แต่สำหรับความรู้สึกของเสี่ยวเหยาก็คือการทำนอนแล้วให้ความอบอุ่นร่างกายทำให้ร่างกายอ่ะมีเหงื่อออกมาที่สุดก็คือไม่เปิดพัดลมเลยนะคะ นอนบนบ้านชั้นสองเป็นบ้านไม้ก็คืออากาศจะอาจจะอุณหภูมิร้อนอยู่ด้วยเราก็เลยได้ตรงนี้มาช่วยเรานะคะ วันนี้ก็เลยหลังจากนั้นนะคะ สามทุ่มครึ่งนะคะ ลุกมากินข้าวนะคะ กินข้าวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำนะคะ เราแค่เช็ดตัวล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เพราะว่าแต่ว่าไม่ได้รู้สึกกลัวน้ำอีกแล้ว ไม่รู้สึกหนาวอีกแล้วค่ะ คือเหมือนเริ่มปกติแล้วค่ะ แต่ว่ายังรู้สึกเหมือนขมปากอยู่ อันนั้น อันนั้นเรายังขมอยู่จริงๆ ก็เลยแบบ เออเดี๋ยวพอตอนก่อนนอนสามทุ่มเราวันนี้เราก็นอนเร็วนะคะ เมื่อวันศุกร์นอนสามทุ่มสี่สิบนะคะ แล้วก็หลับหลับตอนไหนไม่รู้นะคะ เพราะว่ารู้อีกทีมาตื่นตอนหกโมงเช้าค่ะ หกนาฬิกายี่สิบสองถือว่าเรานอนหลับได้เพียงพอจริงๆค่ะ อันนี้ยอมรับแต่ว่าเราไม่ได้ดื่มน้ำเยอะในวันที่สองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยลุกฉี่ก็ทำให้เสี่ยวเหยานอนได้ยาวไปเลยนะคะ หลายชั่วโมงเลยตั้งแต่สามทุ่มสี่สิบมาตื่นอีกทีหกโมงเช้ายี่สิบสองจริงๆค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเราได้พักผ่อนเพียงพอนะคะ ถือว่าเสี่ยวเหยารู้สึกดีขึ้นนะ วันนี้วันเสาร์วันที่สิบสองนะคะ ก็อาการเป็นแบบนี้ แต่ว่าอาการของวันนี้คือเสี่ยวเหยาจะรู้สึกหิวส้มตำ ตำซั่วอะไรที่เป็นของเปรี้ยวๆค่ะ มะม่วงค่ะ มะม่วงเปรี้ยวๆนะคะ กินกับน้ำจิ้มเค็มๆนิดนึงนะคะ ใส่เกลือใส่พริกใส่ น้ำตาลแค่สามอย่างไม่ใส่ชูรสเนาะ เราก็มากินนะคะ แล้วตอนเนี้ยพี่เขาเอามะม่วงมาให้หนูด้วย หนูบอกว่าหนูหิวมะม่วงค่ะ พี่ก็เลยเขาเอามาให้หนู เรากินไปมันอร่อยมากค่ะ แต่ว่ายังรู้สึกรู้สึกอะค่ะ ขมปากอยู่นะคะ มันกำลัง เหมือนกำลังสางไข้อะค่ะ รู้สึกกินของเปรี้ยวๆจริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยมาเล่าอาการในส่วนของวันที่สามนะคะ หลังจากฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนวันพฤหัสเนาะ วันนี้วันเสาร์ ก็เลยจะมาเล่าอาการ คิดว่าตอนนี้เสี่ยวเหยาปกติดีแล้วแหละ เพราะว่าตรงนี้แขนที่ข้างขวาน่ะไม่เจ็บแล้ว ไม่ ไม่ ไม่เจ็บจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกอยากกินซ้ำ คือจะไปกินซื้อตำซั่วมากินครั้งที่สองนะคะ คือ คือ เราปกติแล้วหน้าตาก็คิดว่าสดชื่นค่ะ ก็เลยขอให้อาการแบบ มาไวๆ เป็นปกติดีไวๆค่ะ ก็คิดว่าอันนี้น่าจะ เสร็จสิ้นวันนี้นะคะ อาการดีขึ้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่ฉีดวัคซีนเนาะ แล้วมีอาการข้างเคียงเล็กน้อยไม่พึงประสงค์อย่างเช่นเป็นไข้หนาวสั่นหนาวสั่นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเสี่ยวเหยามีท้องเสียนิดนึง เพราะว่าเสี่ยวเหยาเป็นกินมะขามชอบกินมะขามหวานนะคะ เพราะว่าเหมือนเราขมปากแล้วกินมะขามก็เลยทำให้อาการท้องเสียดังนั้น อาการท้องเสียของเสี่ยวเหยาจึงไม่เป็นเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน เพราะว่าโดยปกติของเสี่ยวเหยาแล้วถ้ากินมะขามหวานนะคะ ก็คือไม่เกิน สามสิบ หรือ สี่สิบห้า นาทีก็จะเกิดอาการท้องเสีย อันนี้ก็คือจะไม่รวมอยู่กับการฉีดวัคซีน แต่ว่าเสี่ยวเหยายินยอมกินมะขามหวานเองเมื่อวาน เพราะว่าต้องการให้แบบรับรู้รสชาตินะคะ ของความเปรี้ยวๆนะคะ เราไม่อยากกินของหวานอย่างอื่นนะคะ อันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่ กำลังฉีดวัคซีนเนาะ แล้วมีผลข้างเคียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้หายไวๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ฉีดก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้วัคซีนได้เข้ามาแล้วก็ได้ฉีดกันเร็วๆนะคะ สำหรับใดที่ท่านใดที่กำลังป่วยเล็กน้อยก็ขอให้อาการดีขึ้นไวๆนะคะ สำหรับวันนี้เสี่ยวก็มาอัปเดตอาการนะคะ วันนี้ก็สดชื่นจริงๆแล้วแหละนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทำประเมินหมอพร้อมด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียน วันนี้เสี่ยวเหยาก็ไปประเมินแล้วแหละ